ยังเขี่ยพลังประชารัฐไม่ได้ คนในป่าไม่หมูยังมีของ การที่ทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้รับการประกันตัวในคดีความผิดตามประมวลกฎหมายมาตรา 112 และความผิดตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์ มันพออนุมานถึงความปลอดภัยของรัฐบาลภายใต้การนำพรรคเพื่อไทยได้เหมือนกัน เพราะความเป็นไปได้ของทักษิณคือความเป็นไปได้ของพรรคเพื่อไทยหากทักษิณยังมีถนนทางการเมืองให้เดินและอิสรภาพในการเคลื่อนไหวการจะล้มรัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน ตรงกันข้ามหากเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนทักษิณไม่ได้รับการประกันตัวคดีของนายเศรษฐาในชั้นศาลรัฐธรรมนูญก็อาจจะดูน่ากังวลมากกว่าที่เป็นอยู่เพราะขนาดทักษิณยังเอาตัวไม่รอดและนายเศรษฐาที่มีนายใหญ่เป็นแบ็กอัพจะรอดไปได้อย่างไรการที่ทักษิณยังได้ไปต่อทั้งที่ก่อนหน้านี้แขวะใส่บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่วุ่นวายแล้วฟาดใส่คณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.ว่าข่มขู่อัยการจนนำมาสู่การสั่งฟ้องตัวเองในคดีนี้อาจไม่ได้มาจากพละกำลังของตัวเองแต่มาจากการคุ้มครองจากผู้ที่ดิวด้วยตอนตั้งรัฐบาลทักษิณจะไม่กล้าคำแหงขนาดนี้ถ้าดิวถูกล้มก็ไม่มีใครปกป้องคุ้มครองต่อให้จะมีนิสัยไม่ยอมใครเจ้าคิดเจ้าแค้นแต่กับเรื่องนี้เกี่ยวกับความปลอดภัยของตัวเองและคนในครอบครัวย่อมไม่เอาอารมณ์มาแลกเพื่อทำให้คนเหล่านั้นเสี่ยงแต่เพราะยังมั่นใจว่าแบ็คดีจึงเดินชนในขณะเดียวกันก็รู้ว่าคนในที่มืดที่จ้องจะล้างกระดานการเมืองคือใครและมีศักยภาพทำได้แค่ไหนถ้าดูจากอาการทักษิณและการได้รับการประกันตัวมันสามารถประเมินได้ว่าคนในที่มืดยังไม่มีพละกำลังมากพอจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้และหากถอดรหัสคำให้สัมภาษณ์ของทักษิณที่แขวะคนในป่าและคำให้สัมภาษณ์เรื่องที่นายทักษิณถูกสั่งฟ้องในคดีมาตรา 112 ของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่เหน็บแนมว่ามีคนไม่กี่คนที่อยากได้อำนาจให้ใช้วิธีอื่นนั้นมาแสดงให้รู้ว่าคนในที่มืดคือใครและไม่ได้เกรงกลัวซึ่งที่ผ่านมาหลายคนโฟกัสไปที่บิ๊กป้อมหัวหน้าใหญ่แห่งมูลนิธิป่ารอยต่อว่าอยู่เบื้องหลังการตรวจสอบเรื่องต่างๆในรัฐบาลอันเนื่องมาจากคนที่เคลื่อนไหวร้องเรียนหลายคนต่างเป็นคนในองคาพยพเจ้าป่าในขณะที่บิ๊กป้อมนิ่งเงียบอยู่ในที่ตั้งในขณะเดียวกันอย่างป้องปรามและกำชับลูกพรรคไม่ให้ตอบโต้หรือชี้แจงอะไรต่อเรื่องนี้แต่ให้อยู่นิ่งๆเฉยๆตอนนี้หลายคนกำลังจับตากันว่าเมื่อทักษิณรู้ว่าใครคือคนในที่มืดที่เดินเกมเขย่าพรรคพลังประชารัฐจะสุ่มเสี่ยงที่จะถูกเขี่ยพ้นรัฐบาลหรือไม่ เพราะต่อให้ไม่มีพลังประชารัฐที่กุมอยู่ 40 เสียง แต่รัฐบาลยังมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร และยังมีอะไรให้เสียบแทนมากมายโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์เก้าอี้ของบิ๊กป๊อตพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน้องชายของบิ๊กป้อมถูกจับตามมากที่สุดว่าไม่มั่นคงอันมีผลมาจากเรื่องดังกล่าวแต่ในข้อเท็จจริงต่อให้บิ๊กป้อมจะเป็นคนในที่มืดแต่การเขี่ยพรรคพลังประชารัฐออกก็ไม่ใช่ง่ายเช่นกันและอาจไม่จำเป็นต้องเขี่ยออกทั้งพรรคเพราะวันนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐแทบจะกุมสภาพสสในพรรคพลังประชารัฐได้ค่อนพรรคอยู่แล้วอีกอย่างสสหลายคนในพรรคพลังประชารัฐไม่ได้ต้องการให้เกิดเรื่องเพราะพอใจในสถานะสสฝ่ายรัฐบาลที่อิ่มหนำสำราญมากกว่าจะไปกัดก้อนเกลือที่ฝ่ายค้านนอกจากนี้หากสืบไปลึกๆมันมีคนในพรรคพลังประชารัฐเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่พยายามยุยงแนะนำให้ลงมือทำในสิ่งที่ไม่ได้เปรียบโดยใช้ความฝันสูงสุดของบิ๊กป้อมเป็นสิ่งล่อใจทักษิณรู้เช่นเดียวกับร้อยเอกธรรมนัสที่รู้แต่มองว่ายังไม่สามารถสร้างปัญหาระดับใหญ่ได้นอกจากเหตุผลข้างต้นที่ยังไม่เขี่ยพรรคพลังประชารัฐออกทั้งที่ทักษิณรู้ตัวคนป่วนแล้วอาจเป็นเพราะยังไม่มั่นใจว่าคนในที่มืดไร้ฤทธิ์ไร้เดชแล้วจริงหรือไม่หากแตกหักและอีกฝั่งเดินเกมแรงจะสามารถรับมือได้หรือไม่และแบ็คที่มีจะเอาอยู่หรือไม่ต้องไม่ลืมว่า connection ของคนในป่ากว้างขวางหลายแวดวงแม้จะมีสสในมือไม่กี่สิบคนแต่ยังมีอาวุธหนักอย่างกลไกองค์กรอิสระที่สามารถปิดชีพศัตรูทางการเมืองได้ซึ่งลองถ้าทักษิณ control กลไกเหล่านี้ได้อาจจะตอบโต้แรงไปแล้วแต่ครั้นี้ยังทำได้แค่แขวะพูดง่ายๆคือคนในป่ายังมีเขี้ยวเล็บที่ไม่สามารถแตกหักในทันทีได้ในขณะเดียวกันการที่คนในป่ายังเคลื่อนไหวอาจไม่ได้เพราะต้องการจะล้มหรือจะล้างกระดานการเมืองใหม่อย่างเดียวแต่ต้องทำเพื่อปกป้องรักษาอำนาจต่อรองของตัวเองด้วย